นี่นี่เลยค่ะ มาเบิงมาเบิงพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าเฮาได้ ได้สามมือแล้วเนาะค่ะ ได้สามมือนี่สำหรับการ เปลี่ยนวัสดุปลูกเพิ่มธาตุอาหารให้กับบอนสีเนาะค่ะ นี่เพิ่นเริ่ม นี้เริ่มสิ งอกออกมาแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นก็รู้สึกว่าสิถืกอกถืกใจว่าซั่น ถืกอกถืกใจอยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่สดชื่นมาเนาะค่ะ หน้าตาเพิ่นก็เปลี่ยนเลยค่ะเนาะหน้าตาก็เปลี่ยนไปเนาะค่ะหน้าหน้าตาเปลี่ยนไปอยู่ นี่ เพิ่นได้กินอาหารแซ่บๆนัวๆแล้วเนาะอ่าก็มีความแบบว่า สวยสดงดงามขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับแต่ละต้นแต่ละต้นเนาะเบิงอันหนาใหญ่บานมะเลอมะเลอออกมาเนาะ <laughs> ลูกไม้ใบกลมนะคะ นี่ อันนี้เนาะ กินกินแซ่บกินนัวแล้วเนาะเอออ่ะสำหรับพริกกับเกลือ ก็สดชื่นรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมา แต่ที่สำคัญคือต้นนี้เลย ว้าวว้าวว้าว นี่สวยมากเลยพี่น้องเอ้ยงามคักเด้อนี่เด้อ อันจักว่าซื้อว่าหยังดอกแม่กำนันลืมซื้อค่ะอันนี้ก็ได้ก็เป็นบอนมีซื้ออยู่เด้อค่ะเนี่ย อืมต้นที่ อ่า คือจังใดก็คือบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะคัน ถ้าหากว่าใครที่พอพอรู้จักชื่อบอนสีต้นนี้นะคะ อันบอกแม่กำนันเนี่ยพี่น้องเนาะแม่กำนันลืมลืมแท้ๆตัวจ้าเนาะ เนี่ย อืมจะได้นำหาซื้ออยู่เนาะนำหาซื้อก่อนเนาะสำหรับอาที่เกิดแล้วที่เกิดแล้วก็สดชื่นสดใส พี่น้องเนาะ สดชื่นสดใสค่ะ ที่ยังบ่ทันได้ขึ้นมากค่ะ กำลังสิตั้งขึ้นเนาะกำลังสิขึ้น อืมกำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่กำลังขึ้นเนาะพี่น้องกันขึ้นมาแล้วค่ะมีความถืออกถือใจ นี่บอนอันนี้ลูกไม้ใบกลมเนาะนี่ เพิ่นกะ เห็นบ่ ได้กินแนวแซ่บๆได้กินแนวนัวๆเนาะ ได้กินแนวแบบว่า อืมอันนี้ก็กำลังขึ้นเนาะกำลังแตกนอกำลังแตกนอ กำลังขึ้นนี่กำลังขึ้นอืม อ่า นี่กำลังขึ้นคือกันเนาะค่ะเนาะ ได้กินอาหารที่ปรุงปรุงสดใหม่เนาะ ก็รู้สึกว่า ที่สดใสคักๆเนี่ย เบิ่ง เบิ่งก็ได้เนาะค่ะ ถึงแม้ว่าจะต่อสู้กันกับแดดในช่วงเช้า ค่ะมุมนี้สีแดดช่วงเช้าเนาะช่วงกายเที่ยงมากกะสิ แบบนี้เนาะค่ะ ก็เป็น ร่มอืม ถือแดดเครื่องมือพี่น้อง แต่ว่ากะแดดก็ค่อนข้างจะแรงนะคะ ค่อนข้างจะแรงบ่ได้กรองแสงค่ะพี่น้องบ่ได้กรองแสงอาศัยว่าถือแดดเครื่องมือแล้วกะ เครื่องมือหนึงกะร่มแบบนี้เนาะ ค่ะ อ่าสถานที่บ่ไห้เนาะค่ะ <laughs> สถานที่บ่ไห้ก็เป็นแบบนี้ละ อ่ะแต่เพิ่นกะทนทานเลยค่ะเนาะเพิ่นกะทนทานถึงแม้ว่าสิถืกแดดยามมื้อเช้าโดนแดดช่วงเช้าเนาะแล้วก็ไม่ได้กรองแสง แสงแดดจ้าแสงตะเวนจ้าเลย เพิ่นกะทนได้เนาะค่ะนี่สีทนได้ว่าซั่นอืม สีทนได้เนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะเพิ่นกะงามอยู่เด้ล่ะค่ะเนาะเนี่ย ยิ่งยิ่งเราให้อาหารเนาะยิ่งเราให้อาหารเพิ่มสารอาหารให้ใหม่ปรุงใหม่เนาะ เนี่ยเพิ่นก็แห้งรู้สึกว่าสดชื่นอันนี้อยู่ในอยู่ในภาพเนาะค่ะเนาะ สำหรับอยู่ข้างนอกแม่กำนันแล้วแม่กำนันก็รู้สึกว่าเพิ่นมีความสดชื่นดีอกดีใจคักแน่เด้พี่น้องอืม ในอยู่ในจออยู่ในภาพก็อาจสิบ่ บ่คือภาพสดๆที่แม่กำนันเห็นเนาะอันนี้เฮา เฮาก็มีความรู้สึกภูมิใจเฮาก็มีความรู้สึกดีใจเด้เพราะว่าเฮาก็ได้ เหมือนกับว่าได้นำสิ่งที่เขาชอบมาให้เขา ให้เขากินน่ะแม่เนาะเออเพิ่นก็สิมีความแสบความนัวเนาะอ่ามาฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้กวักมรกตดำก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อ่าสำหรับอ่าเบอร์เบิลมาร์กแบบนี้ก็กำลังสวยเลยสวยสดใสสวยสดใสนะคะเนาะอันนี้อัปเดตเนาะค่ะอ่าสำหรับหงสาวดีด่างก็มีดอกเด้อพี่น้องเด้อ กำลังมีดอกขึ้นมาแล้วค่ะกำลังมีดอกขึ้นมา อันนี้นะคะ ทีนี้ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดคือต้นนี้เด้อค่ะพี่น้องเนาะต้นนี้เลยค่ะเห็นไหมแอนแอนแอน บอนกระดาษด่างไหมกำนันพี่น้องบอนกระดาษด่าง ในตำนานเป็นบอนที่อ่า เขาเรียกว่าเคย เคยกระแสเคยโด่งดังมากๆเนาะเมื่อสองสองสามปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าเมื่อสองสามปีที่แล้วถ้าได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เบิ่งดูอ่ะอันนี้ยอดเพิ่นกระถอดมาใหม่เหรอเด้นี่ ฮาบเลยค่ะเห็นไหม ฮาบเลยสวยมากแต่ละใบละใบก็บ่คือกันเนาะค่ะสำหรับความงามของบอนกระดาษด่างใบนี้โอ้ยที่แรกเนาะแม่กำนันอันเพิ่นพันนี่แม่เพิ่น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 ถอด อ่าเพิ่นขึ้นมาแบบนี้แม่กำนันว่า เขียวคักคักเขียวคักคักว่าซั่นใบนี้เพราะว่าด่างมาแล้วสามใบแล้วสี่ใบแล้วว่าซั่นใบนี้เขียวคักคักเขียวคักคัก พ่อพ่อเพิ่นคลีออกมาว้าวฮาบเลยจ้า ว่าไปเนาะสวยนะคะสวย นี่ อันนี้คือความสวยของบอนกระดาษด่างเนาะแต่ละใบไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละใบก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะนี่ เบิงเบิงเบิง แต่ละใบเขาก็จะมีลายไม่เหมือนกันเนาะ นี่ความสวยความงามเนาะค่ะเนาะ ที่นี่มาเบิงลูกเพิ่นแหม ลูกเพิ่นแหมพี่น้องเออ มาเบิงลูกเพิ่น นี่เห็นบ่ อ่ายอดใหม่ก็มาแล้วนะคะนี่ อ่าต้นนี้ นอนี่ได้สามใบแล้วพี่น้อง ใบแรกกับสีน้อยๆใบที่สองใหญ่ ใหญ่นี่กระด้างแบบนี้เขียวไหลเขียวอ่ะมีความเขียวเขียว เขียวแก่เขียวอ่อนแล้วก็มี อ่าสีขาวไข่นะคะแต่ต้นนี้ใบนี้ก็สวยไปอีกแบบเนาะสำหรับนอนี่เนาะค่ะนอนี่เออ ต้นนี้นี่ใบแรกนะคะนี่ยอดยอดที่สองกำลังมาก็สวยมาเลย อ่าสำหรับต้นนี้เด้อพี่น้องมาเบิ่งอีกพี่น้องนี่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 อ่ะอันนี้ใบแรกเพิ่นเพิ่นก็จะฉ่ำน้ำนิดนึงนะคะฉ่ำน้ำนิดนึงทีนี้ใบที่สองใบที่สองก็คือใบนี้นะคะนี่ใบที่สองมาดูใบที่สามสิคะฮาร์ปเลยค่ะ นี่ไง งามบ่พี่น้องงามบ่เนี่ยเนาะนี่แหม่เออเรามาเรามาชมความงามกันนะคะความงามของบอนกระดาษด่างถึงแม้ว่ากระแสเขาจะอ่า เขาเรียกว่า <laughs> เอ้ยเนาะเจ้านี่ก็ได้มาอย่างเนาะเนาะ <laughs> กระแสลดลงราคาลดลงแต่ความสวยความงามไม่ลดลงนะคะทุกคนเนาะอันนี้คือความงามของบอนกระดาษด่างเด้อพี่น้องเด้อใบฮาร์ปเนาะค่ะงามสำหรับอ่าต้นนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สามใบคือกันใบนี้อันนี้ใบแรกเนาะสำหรับต้นนี้ใบแรกใบที่สองค่ะเผือกค่ะเผือกเผือก เผือกแต่ว่าเผือกนี่เขาก็อาจจะสู้ไม่ไหวเนาะเพราะว่าเขามีรอยฉ่ำน้ำแล้วแต่ใบที่สามสิคะนี่สวยมาเลยจ้าสวยมาเลยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องสวยมาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแม่กำนันมาอัปเดตให้เบิงเนาะค่ะมาอัปเดตให้เบิงอ่ามาชมความงามกันเนาะค่ะ อ่าอดบ่ได้เนาะค่ะอดบ่ได้ที่ว่าสิเอาความสวยความงามมาให้พี่น้องเฮาเบิงเนาะค่ะเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงต้นไม้นี่ก็มีอหย่างให้เฮาอัปเดตอยู่ทุกทุกวันนะคะทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะงามไว้อยู่ค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่ค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ